大家好，我是老师สวัสดีทุกคน เหล่าชื่อมาแล้วค่ะ วันนี้เหล่าชื่อจะสอนสำนวนภาษาจีนยุคใหม่ที่คนจีนพูดกันจริงๆทุกวัน พูดได้เมื่อไหร่จะเหมือนเจ้าของภาษาแบบธรรมชาติเลยค่ะ หนึ่ง 算了吧 ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ใช้เวลารู้สึกว่าพูดไปก็เท่านั้น หรือไม่อยากเถียงต่อ ตัวอย่าง别生气了算了吧别生气了算了吧อย่าโกรธเลย ช่างมันเถอะ พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน จะฟังดูเหมือนคนจีนเลยค่ะ สอง 好巧哦 บังเอิญจังเลย หรือ โอ้ว้าว บังเอิญมาก ตัวอย่าง你也来这里好巧哦你也来这里好巧哦เธอเข้ามาที่นี่หรอ บังเอิญจังเลย ใช้บ่อยเวลาพบเพื่อนโดยไม่ได้นัดกันค่ะ สาม 没事啊 ไม่เป็นไรนะ ใช้ได้ทั้งปลอบใจ ตอบเวลามีคนขอโทษ หรือพูดเวลามีคนช่วยเรา ตัวอย่าง A 对不起我迟到了 B 没事我也刚到 A 对不起我迟到了 B 没事我也刚到ขอโทษนะ มาช้า ไม่เป็นไร เราก็เพิ่งมาถึงเอง คำนี้น่ารักมาก พูดได้ทุกวันเลยค่ะ สี่ 太夸张了 เวอร์ไปแล้ว พูดเกินจริงไปไหมเนี่ย ตัวอย่าง你买了一百件衣服太夸张了吧你买了一百件衣服太夸张了吧เธอซื้อมาตั้งร้อยชุดเหรอ เวอร์ไปแล้วมั้ง ใช้ได้เวลาเห็นเพื่อนพูดหรือทำอะไรสุดๆไปเลยค่ะ ห้า 真的假的 จริงหรือเปล่าเนี่ย ตัวอย่าง我明天去看周杰伦的演唱会真的吗我明天去看周杰伦的演唱会真的吗พรุ่งนี้ฉันจะไปดูคอนเสิร์ตโจเจียหลุน จริงเหรอเนี่ย สำนวนนี้พูดได้ทุกวัยเลยค่ะ ฟังดูธรรมชาติมาก หก 看情况吧 ไว้ดูก่อน หรือ แล้วค่อยว่ากัน เป็นคำพูดสุภาพใช้หลีกเลี่ยงการตอบตรงๆ ตัวอย่าง周末去不去玩看情况吧周末去不去玩看情况吧สุดสัปดาห์ไปเที่ยวไหม ไว้ดูก่อนนะ ใช้ได้ทั้งตอนยังไม่แน่ใจ หรือไม่อยากตอบปฏิเสธตรงๆ เจ็ด 好主意 ไอเดียดีมาก หรือความคิดดีจัง ตัวอย่าง我们一起做视频吧好主意我们一起做视频吧好主意เรามาทำคลิปด้วยกันเถอะ ดีเลย ไอเดียดีมาก ใช้ตอบเวลาเห็นแผนหรือความคิดของเพื่อนที่น่าสนใจค่ะ แปด 真不错ดีมากเลย หรือ เยี่ยมเลย ตัวอย่าง你的中文真不错你的中文真不错ภาษาจีนของเธอดีมากเลย ใช้ชมคนอื่นได้สุภาพและอบอุ่นมากค่ะ เก้า 一言为定 ตกลงตามนี้เลยนะ หรือสัญญาแล้วนะ ตัวอย่าง明天见嘛一言为定明天见嘛一言为定พรุ่งนี้เจอกันนะ ตกลงตามนี้เลย สำนวนนี้น่ารักมาก ใช้กับเพื่อนหรือคนสนิทบ่อยสุดๆค่ะ สิบ 我请客 ฉันเลี้ยงเอง หรือเดี๋ยวฉันจ่ายให้ ตัวอย่าง这顿饭我请客这顿饭我请客มื้อนี้ฉันเลี้ยงเองนะ ใช้บ่อยเวลาไปกินข้าวกับเพื่อน ฟังดูอบอุ่นและมีน้ำใจแบบจีนแท้ค่ะ เห็นไหมคะ สำนวนพวกนี้ไม่ใช่แค่ถูก แต่เหมือนคนจีนพูดจริงๆเลย จำไว้สัก สามถึงสี่ อัน และเอาไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะ อย่างเช่น算了吧ช่างมันเถอะ太夸张了เวอร์ไปแล้ว真不错ดีมากเลย พูดได้เมื่อไหร่ รับรองเพื่อนจีนต้องชมว่า你中文很自然哟ภาษาจีนของเธอเป็นธรรมชาติมากเลยนะ